อะไรในผง
เอ้า
ก็ชื่ออะไรในผง
บอกเขาไปสิชื่ออะไร
ชื่อ
ผงก็ชื่ออะไร
กูก็ชื่อผง
ชื่อในผงเหรอ
เฮ้ยไปดูหนังเหรอหนังมันว่ะ
กำลังยิงกันเลยเนี่ย
จะยิงอะไรอย่างเงี้ยวะ
นี่
จะไปดูหนัง
ข้า ไอ้ผง
อะไรนะ
ข้าไอ้ผง ข้าพเจ้าไอ้ผง
ข้าพเจ้าคุณผง
ข้าพเจ้าไอ้ผง
ข้าพเจ้าคุณผง
ไอ้ผง
คุณผง
ไอ้ผง
กูจะเป็นเลิกเป็นโจรแล้วมึงก็ให้กูใช้คุณไม่ได้ไง
มึงให้มันชื่อดีๆหน่อยก็ได้
ให้กูใช้คุณบ้าง
ข้าคุณผง
ข้าไอ้ผง
ดีๆไม่เอาซะแล้ว
คนเราจะลืมภูมิหลังตัวเองดิ
จะขอ สาบานว่า
จะขอสาบานว่า
ต่อไปนี้จะเลิกเป็นโจร
ต่อไปนี้จะเลิกเป็นโจร
แต่ถ้าเกิดว่าวันใด
แต่ถ้าเกิดวันใด
กลับใจเป็นโจรอีก
กลับไปเป็นโจรอีก
ขอให้หอกเข้าไปพาย
ขอให้หอกเข้าไปพาย
แทงหูซ้ายทะลุหูขวา
แทงหูควายทะลุหูหมา
หูซ้ายทะลุหูขวา
หูควายทะลุหูหมา
หูซ้ายทะลุหูขวาสิ
หูมึงแค่นี้มึงจะเอาหูไปไหนล่ะ กูไม่ยอมหรอก ถ้าเกิดมึงจะเอาหอกเข้าไปพายมาแทงหูซ้ายทะลุหูขวากูแล้วก็กูจะเอาหูหนี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาหูหนีพาย
ต้องสัญญาด้วย ไปทางป่า ไปทางป่า
ไปทางป่า
ขอให้เสือกัดตาย
กูก็จ้องตามัน
รู้วิธีเหรอ
มี
เฮ้ยจริงดิ
อยากรู้วิธีอะไรพี่
กูเข้าป่าถ้าเกิดเจอเสือกูไม่ตาย
เพราะอะไรอ่ะ
บรรพบุรุษกูไง
มันพระบุรุษเหรอ
ปู่กูนี่เป็นพราน
อ่ะได้ลอง
ปู่กูนี่เป็นพรานเข้าไปในป่าไปเจอเสือเว้ยปู่กูนึกขึ้นได้อย่าสติอย่าเตลิดนึกขึ้นได้ว่าเจอเสือให้จ้องตาเสือ
โอ้จ้องตาเสือ
นี่ปู่กูก็จ้องปู่กูก็จ้องเลยนี่เป็นชั่วโมงอะจ้องเป็นชั่วโมงอะ
รอดตายเหรอปู่มึง
เหลือแต่ตา
และตัวไปไหนอ่ะ
โดนแดด
เอา ไปทางน้ำขอให้จระเข้กัดตาย
ไปทางน้ำ ขอให้ขี้กัดตาย
ไปทางตลาด
ไปทางตลาดให้กะหรี่กัด
ไป เราคนเป็นเพื่อนกันแล้ว
เออก็3-4 คนนี่
เออ
ใช่เผชิญโลกภายหน้า
ไปเรื่อยๆไปหน้า
แต่ถ้าเกิดว่า
ว่า
เราไปเจองานทำเป็นรบของชาติ
ไปเป็นนก
จะได้เป็นทหารกัน
ไปเดี๋ยวพี่